หวัดดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งหอมป้อม <laughs> หอมป้อมน้อยปลูก กำลังขึ้นงามงามพี่น้อง แล้วก็มีหอมบัวแด่เนาะจ้ะเนาะ หอมบัวแบงเฮาเนี่ยเนาะ มันบ่ถืกแดดพี่น้อง หอมบัวมันก็เลยอัวเป็นจั่งซี้เนาะเนี่ย บ่ถืกแดด มันฮ่มเนาะ มันบังเนี่ย มันบัง อันนี้ก็เป็นต้นมะพร้าวนะ นะจ๊ะ แล้วเป็นกำแพงละ มันก็เลยบัง มันถืกแดดน้อยเดียวแต่ยามมื้อเช้านะจ๊ะเนาะ งามงาม ใส่อันปุ๋ยคอกพี่น้อง ขี้งัว เอาขี้งัวนำมันป้าเพิ่นมาใส่นี่ เฮือนข้างๆ ข้างกำแพงนี่ ข้างรั้วน่ะ เพิ่นเลี้ยงงัวเนาะ มันเป็นคอกงัวของเพิ่น ก็เลยไปขอนำเพิ่นมาปลูกมันเนาะจ้ะเนาะเนี่ย กำลังงามจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นพลูคาวเนาะจ้ะเนาะ พลูคาวหรือคาวตอง ผักหอมแพว เป็นหอมแพว เป็นพืชผักสวนครัวเนาะจ้ะพี่น้อง ข้างนอกน่ะก็ผสมผสานกัน อันนี้ก็เป็นหอมแป้น ผักกันจอง กะมีทั้งผักชีทั้งผักกาดเนาะจ้ะ ก็มีหอมบัวพร้อม <laughs> บ่อนนั่นก็ปลูกสะระแหน่พี่น้อง เหน็บใส่แล้วนะ กำลังเริ่มสิติดเนาะ เป็นสะระแหน่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> พืชผักสวนครัว เฮือนน้อยติดกับถนนนี่เด้ เวลาอัดคลิปถ่ายคลิปกัน เสียงรถแล่นเนาะ อันนี้กะ นั่นล่ะ ต้นนั่น อันนี้ก็เป็นต้นนั่น ผักคะหรือสะอมเนาะพี่น้อง <laughs> กินจนเหี่ยน เหี่ยน นี่นะ อันนี้กะเป็นต้น เพิ่นฮ้องว่าต้นนางกวักว่าซั่นจ้ะ แล้วแต่แต่ละอันบ้านเนาะ เพิ่นฮ้องเนาะ ขี้งัว งัวมันขี้ใส่หนทางแล้วก็ส่วนเอามาใส่พี่น้องนี่ ปกไว้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นสะระแหน่พี่น้องนะ สะระแหน่ <laughs> ปลูกจ่ายใส่ที่มันแคบเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดแบบนี้เอา หอมแพรว อันนี้ก็เป็นต้นเบี้ยไม้ มีต้น <laughs> พี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยังติเนาะจ้ะเนาะ นี่เด้ นั่นล่ะ ปลูกเป็นดอกไม้แล้ว <laughs> นั่นล่ะ อันนี้ก็เป็นหอม หอมน้อย ไปตลาด แล้วก็เลยก็เป็นหอมแบ่งนี่ล่ะพี่น้อง ซื้อมาเป็นโคนละโล โคนใหญ่ๆ น่ะ จะก็เลยเอามาเหน็บไว้เนาะ นี่ มันกำลังติด กำลังเกิดขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ นี่ พืชผักสวนครัว <laughs> อันนั้นก็เป็นต้นดอกไม้เนาะจ้ะเนาะ ใบมันหล่นเบิดแล้ว เพิ่นย้ายไปย้ายมาพี่น้อง มันก็เลยอันนั้น นี่ล่ะ พืชผักสวนครัว ที่มันน้อยเนี่ยพี่น้องเนี่ย นี่ อันนี้ก็เป็นบ้านละ อันนี้ก็เป็นถนนเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่เป็นถนนเนี่ย อันนี้ปลูกริมทางเลยนี่พี่น้อง ปลูกริมทางพอได้เก็บกินเนาะพี่น้อง นี่แหละ นี่ นั่นแหละ หนทาง <laughs> หนทางเนี่ย ปลูกใส่ริมทางคอนกรีตเพิ่นนี่แหละนี่พี่น้อง ไหล่ทางนั่น เนาะ ที่มันบ่มี ที่มันน้อย ที่มันแคบ นะ ปลูกหม่องละหน่อยนะจ๊ะเนาะ หม่องละหน่อย บ่หลาย พอได้เก็บใส่เช้าใส่แลงหั้นนะพี่น้องเนาะ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นหลายนะ บ่ทันได้หดน้ำเด้นี่พี่น้อง บ่ทันได้เอาน้ำให้ หดน้ำมัน ใส่น้ำมัน <laughs> บ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้อง มื้อวานก็บ่ได้เฮ็ด จักสิเฮ็ดอีหยังเนาะ ก็เลยบ่ได้อันนั้น น้อยกะฟางตำแต่หูกแต่แพเนาะ อันนั้นซองขี้พุ้นเด้พี่น้องนะ ตัวนั้นก็เป็นผ้าเช็ดเตา อันนี้เป็นผ้าพันคอเนาะจ้ะเนาะ นี่เป็นเหลืองดำเนาะจ้ะเนาะ เหลืองดำ น้อย แต่ละมื้อน้อยก็เฮ็ดจั่งซี้แหละ ตำผ้าตำอันนี้นี่แหละจ้ะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดอันคลิป เพราะว่าช่วงนี้ก็ยากเวลาแด่เนาะจ้ะเนาะ ผ้าตำแพส่งเพิ่น <laughs> คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละเนาะจ้ะเนาะ อันก็เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้า กะกราบขอบพระคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังแรงใจ กะกราบขอบพระคุณ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ